ค่ำวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากจากร่องมรสุมที่พาดผ่าน บริเวณใดบ้างที่จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และบริเวณภาคใต้จังหวัดใดฝนตกหนักมาก ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้ช่วงค่ำวันที่ 14 พฤศจิกายน บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีฝนลดน้อยลง มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จะมีอากาศหนาวเย็น ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี เลย หนองบัวลำพู จะมีอากาศหนาวเย็นลง ตอนล่างของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีเมฆครึ้มอาจมีฝนโปรย กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆครึ้มอาจมีฝนได้เล็กน้อย จังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม มีกลุ่มฝนได้เล็กน้อย ส่วนภาคใต้เริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพาน บางสะพานน้อย จังหวัดชุมพร ทั้งจังหวัด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างมาก ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมืออาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ ลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงค่ำวันนี้วันที่ 14 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงในช่วงประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไป และช่วงดังกล่าวจะเกิดแนวปะทะอากาศมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทุกภาคเตรียมรับมือในวันที่ 16 ไปจนถึง 19 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ อุณหภูมิลดลงได้เพียงเล็กน้อย ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณตอนบนของไทยมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงจึงขอให้พี่น้องทุกท่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเตรียมรับมือในช่วงวันที่ 16 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายนจะมีฝนตกพร้อมกับมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 4-7 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส ปริมาณฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 16 ไปจนถึง 20 พฤศจิกายนที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนประมาณ 30-40% ของพื้นที่ ภาคกลางภาคตะวันออกประมาณ 40-60% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้านรับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝน 60-80% ของพื้นที่ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน 18-20 พฤศจิกายนมีฝนเพิ่มเป็น 60-70% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนได้เล็กน้อยช่วงประมาณวันที่ 16-20 พฤศจิกายน 40-60% ของพื้นที่ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคบริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 6-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมีลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-20 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 29-31 องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 11-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเริ่มมีเมฆบางส่วนไม่มีปริมาณฝนเกิดขึ้นอุณหภูมิลดลงในค่ำคืนวันนี้ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิลดลงในค่ำคืนวันนี้ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อากาศเริ่มเย็นลงและมีอากาศแปรปรวนฝนจะเกิดขึ้นอีกครั้งขอให้พี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก วางแผนการตากพืชผลทางการเกษตร เพราะในช่วงนี้ปรากฏการณ์ลานีญายังคงส่งผลให้ประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้เริ่มมีฝนลดลงมีฝนปล่อยเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายเชียงแสนอำเภอพญาเม็งรายขุนตาลอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเสมิงแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอหางดงอำเภอสารภีจังหวัดลำพูนมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองลำพูนเวียงหนองล่องบ้านโฮ่งอำเภอลี้จังหวัดลำปางมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอแม่พริกอำเภอสบปราบอำเภอเถินตากจะมีฝนที่อำเภอสามเงาบ้านตากและอำเภอเมืองตากเป็นฝนปล่อยในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จากแนวปะทะอากาศหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงไอโซบาที่ 1014 ถึง 1016 จะพาดผ่านบริเวณภาคเหนืออาจมีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยบริเวณด้านหน้าเทือกเขาเข้าสู่วันที่ 16 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือจะมีฝนต่อจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึงประมาณวันที่ 19 พฤศจิกายนอาจมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าว หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศหนาวเย็นลงปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงสำหรับภาคเหนือหลังจากวันที่ 20 พฤศจิกายนไปแล้วค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนไอโซบาที่ 1014 ถึง 1016 พาดผ่านทำให้มีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความชื้นลดลงจึงมีอากาศหนาวเย็นลงแต่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20-23 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า เข้าสู่ช่วงประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายน ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุม ด่านแรกในวันที่ 16 จะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ ในช่วงวันที่ 16 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่นครพนม บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู วันที่ 16 ช่วง 0 นาฬิกาจนถึงเช้าของวันที่ 17 พฤศจิกายน ส่วนวันที่ 17 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา วันที่ 18 พฤศจิกายน ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ จนถึงวันที่ 19 ฝนยังคงตกได้เล็กน้อย หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและอากาศจะเย็นลง โอกาสเกิดฝนจะลดน้อยลงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ ภาคกลาง ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้อาจมีฝนปล่อยได้เล็กน้อยในอำเภอสวนผึ้ง อำเภอเมืองราชบุรี โพธาราม จอมบึง หลังจากนั้นในช่วงดึกประมาณ 22 นาฬิกาเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้มีอากาศเย็นลงเล็กน้อย 1-3 องศาเซลเซียสจากเดิม ช่วงเช้าๆอาจมีอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงวันที่ 16 เป็นต้นไปจนถึง 19 พฤศจิกายน บริเวณภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนขึ้นอีกครั้งจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนได้ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง กาญจนบุรี ราชบุรี ในช่วงประมาณวันที่ 17 พฤศจิกายน เป็นฝนเล็กน้อย หากมีฝนจะเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า และช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 17 จนถึงเช้าวันที่ 18 จะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สุพรรณบุรี เตรียมรับมือระหว่าง 17-19 พฤศจิกายน ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกลมกระโชกแรงค่ะ หลังจากนั้นวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปบริเวณภาคกลาง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็น ส่วนช่วงกลางวันอาจมีอากาศค่อนข้างอบอุ่น ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ปริมาณฝนตกได้เพียงตามแนวชายฝั่ง ช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเช่นเดียวกับภาคกลาง ได้แก่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ฝนฟ้าคะนองฝนตกบางแห่ง เนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนในระยะนี้วันที่ 16 ไปจนถึงประมาณวันที่ 19 พฤศจิกายน บริเวณภาคตะวันออกอาจมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและตกหนักบางแห่ง เช่นในจังหวัดจันทบุรี อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนแก่งหางแมวนายายอาม จังหวัดระยองได้แก่ปลวกแดง วังจันทร์ เขาชะเมา อำเภอแกลง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง พนัสนิคม บ้านบึงเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่ บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งอาจมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ 18-19 พฤศจิกายน หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย บริเวณภาคตะวันออกค่ะ บริเวณภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอบางสะพาน บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน สวี ทุ่งตะโก ละแม พะโต๊ะ พังงา ตะกั่วป่า กุระบุรี กระปง ท้ายเหมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอดอนสัก กาญจนดิษฐ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช สิชล ท่าศาลา อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทุ่งสง ชะอวด จังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดตรัง และบริเวณตอนล่างของภาคใต้จะมีฝนได้เพียงบางเบาค่ำคืนวันนี้ค่ะ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะมีร่องมรสุมมีกำลังแรงพาดผ่าน อาจเกิดฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาส และเตรียมจับตาช่วงประมาณวันที่ 17 พฤศจิกายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ฝนจะตกหนักตกนานบริเวณดังกล่าว เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันที่ 22 ไปจนถึงประมาณวันที่ 28 พฤศจิกายน บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง แต่จะมีปริมาณฝนลดลงจากช่วงวันที่ 17 ถึง 20 พฤศจิกายนค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ